พาเด็กมากินไก่ทอดนะคะ ตามภาษาวัยรุ่น วัยรุ่นทั้งนั้นเลย โดยเฉพาะใส่เสื้อส้มเนี่ย รุ่นมากเลยอ่ะ <laughs> ปีนี้กินกินกี่ครั้งละ
ยังไม่ได้กิน
ปีนี้ไม่ได้กินเลย
เซิร์นละ
อาโจ้ลุงโจ้ตาโจ้ พี่โจ้จะพาไปเที่ยว โอ้โหหล่อว่ะเมื่อกี้ยังเป็นเด็กอยู่เลย ตอนนี้เป็น
ดูครับดูครับ
เฮ้ย เฮ้ย ยี่ห้ออะไรเนี่ย วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นออกเที่ยววัยรุ่นออกเที่ยว โอ้ยทำไมหลานเยอะจังเลยพะยายแหวงนี่
โอ้ยหลานสำนีมันยังพันเยอะ
พอนั่งไหมอ่ะ
มาตลอดเอ็ดอีกก่อน
<laughs>
พกเงินไปเยอะเปล่ามีหลานเยอะขนาดเนี้ย
โอ้ยเงินหมดแล้ว
ห่วย
เงินหมดแล้ว
เอาเอาเอาทิชชู่เช็ดสิลูก
เอาบนรถอีก น้ำ
สงสัยลุงพรฉีดน้ำแน่เลย ฉีดแล้วมัน
ฮะอ๋อกระจกนี่มันไม่แน่นเหรอ เอ๊ะก็แน่นอยู่นะ
ไม่มันไอ้ปกติมันต้องมีไอ้ที่ขั้นกระจกมันหล่นไปไหนก็ไม่รู้อะรถมันใหม่ไงรถมันใหม่
อ๋อ เออเออเอออ่ะอ่ะ
รถใหม่ไอ้ที่ไอ้ที่กันลมกระจกมันหล่นหาย
อ๋ออ่ะสตาร์ทเถอะจ้ะเดี๋ยวหลานหายใจไม่ออกจ้ะ
รถ
อ้าวตาไม่มีที่นั่งลูก
ได้ไหมนี่มา
<laughs> อ้าวยังอยู่กลางทุ่งตาลอยู่เหมือนเดิม
หืม
หืมพามาไหนเนี่ย
ถึงแล้ว พาเด็กน้อยมากินไก่
อ๋อ
เด็กน้อยเขาบอกว่าอยากกินไก่ใช่ป่ะ
มีเด็กอยากกินไก่ไก่ย่างวิเชียรไม่ใช่
ไก่วิเชียรบุรีอะเหรอ ฮะ ไก่ย่างวิเชียรเหรอ
ไก่ทอดไก่ทอด อ้าวอ้าวโทษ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 โอ้ยลืมไปว่ามีหลานอยู่ อ้าวหนึ่งลงแล้วหนึ่ง พาเด็กมากินไก่ทอดนะคะตามภาษาวัยรุ่น โอ้โห วัยรุ่นทั้งนั้นเลยโดยเฉพาะใส่เสื้อส้มเนี่ยรุ่นมากเลยอ่ะ <laughs> ทางโน้นตาทางโน้น ทางโน้น
อ้าว
เอามาบอกกัน <laughs> เฮ้ยดิ คุณกำภูเขาเป็นคนใจดีค่ะเขาพอหลาน เจ้าสิงโตนะคะเพิ่งกลับมาจาก เพิ่งมาจากเมืองเลยแล้วบอกว่าอยากกิน เค เอฟ ซี มากอ่ะ จัดเลยค่ะ
ยามฮอดวันทิตย์วันเสาร์กับผ้าห่มขาวเข่าวัดเข่าว่าเหล่ายาเพิ่นกับบอกิน
จัดให้ค่ะทั้งขบวนเลยนะคะ หัวหน้าเด็กใคร
หน้าเด็กใส่เสื้อสีส้มมาหัวหน้าเด็ก
<laughs> เรามีเจ้ามือมาด้วยไม่ต้องห่วง
อ่า
นี่เจ้ามือ
ประธานเป็นเจ้ามือเด้อประธานเด้อ ก็เขาอยากกินก็พาเขามากิน เค เอฟซี
อืมอืม
บางทีเขาอาจจะไม่ค่อยได้กิน
อืม
ก็เลย
เขาพูดเองเลยใช่ไหม อีคิวอีคิวเยอะเลยเหรอสิงโต อีกกี่คิว โอ้น้องจะเป็นลมไหมเนี่ย หิวไหมลูก กินบ่อยไหม ได้กินบ่อยไหม ปีนี้กินกินกี่ครั้งละ
ยังไม่ได้กิน
ปีนี้ไม่ได้กินเลย แล้วจำรสชาติมันได้ไหมเนี่ย มันจะอร่อยไหม
ไม่รู้หรอก
เออมันเป็นยังไงมันหอมหอมเหรอ อ้าวมาแล้ว
ว้าว
พอไหมนี่
เดี๋ยวไม่พอไปสั่งอีก
ไหนอันไหนไก่วิ้ง มันคืออะไรอะไก่วิ้ง
วิงแซ่บ
คือปีกเหรอ อ๋อน่องเหรอ
เขย่าเป็นวิงแซ่บ
อ๋อมันจะมีความจี๊ดจี๊ดจ๊าดจ๊าดหน่อยแซ่บแซ่บ อืมตอนนี้กลืนน้ำลายอยู่ใช่ไหมเนี่ยพี่เค้กเอาซอสมา ไปนั่งด้วยกันเลยลูกไปลุมซุมกันเลยพี่ปายนี่เป็นพี่โตสุดนะคะ
ยี่สิบเค้กสิบหกเค้กกินเลยลูก ชอบกินป่ะเนี่ย
อ่าไม่ต้องชวนคุยแล้วหลานจะกินแล้ว <laughs>
เซิร์นสละ
เซิร์นสลัด
เซิ
เอาเอาจับใส่นี้
ร์น
คนคนอายุขนาดนี้มากินไก่แบบนี้
<laughs>
คนอายุขนาดนี้กินไม่ไหวแล้ว
อร่อยไหมสิงโต
เขาชอบไก่วิ้งวิ้งแซบอ่ะ กินเยอะ
อร่อย ถ้าอยู่นี่ก็ได้กินบ่อยๆอ่ะทุกอาทิตย์อ่ะ ถ้าอยู่เนี้ยได้กินทุกอาทิตย์
ลุงรอซื้อสุดๆอ่ะสิงโต
นะ
ลุงรอซื้อสิงโตอ่ะ
นะ
ๆอะไรนะ
ถ้าอยู่นี่ได้กินทุกอาทิตย์
ให้พี่ๆเขาพามากินทุกอาทิตย์เลย
อ่า เป็นไงคุณตา เห็นแล้วหลานนั่งกินจุบจับจุบจับเป็นไงมั่ง ฮะ ชอบไหม
ดีใจ
ดีใจมีความสุขเปล่า มีความสุข <laughs>
เอาละค่ะกินไก่เสร็จแล้วนะคะคิวต่อไปก็อาจจะพาไปห้างว่างั้นนะแต่มีเงื่อนไขที่แบบ ต้องตกลงกันนิดนึงนะ อ่ะ เงื่อนไขยังไงคะไปห้าง
เงื่อนไขก็คือให้คนละไม่น้อยกว่าหนึ่งชิ้น
ฮะ
ฮะ
ให้ไม่น้อยกว่าหนึ่งชิ้น
ก็ก็จะไปอะไรก็ได้แต่ว่าคนละไม่น้อยกว่าหนึ่งชิ้น
อุ้ย
อืม
แปลว่าอะไรเค้ก <laughs> ไม่น้อยกว่าหนึ่งชิ้น
คุณต่อ
ฮะ
หมายความว่าไง ให้คนละไม่น้อยกว่าหนึ่งชิ้น
หนึ่งชิ้นขึ้นไป คือไม่ไม่ซื้อไม่ได้ อ่ะใช่ไหม ต้องซื้อหนึ่งชิ้นขึ้นไป ห้ามกลับบ้านมือเปล่า อ่ะ <laughs>
ถ้าใครกลับบ้านมือเปล่าโดนปรับ
โอ้ยน่ารักไหม น่ารักน้องเค้กเนาะ โอ้ยคุณตาโจ้น่ารักมากเลย แต่จริงๆต้องเรียกตาโจ้นะคะ
เอ่อพอฮะเรียกพี่เถอะ
<laughs>
เรียกพี่
เดี๋ยวหลานสับสนนะ เอฟ ซี บอก
เราจะแก่
เอฟซีบอก <laughs>
เพราะว่ามันจะแก่กัน
ผมรับ
จริงๆเราไม่ได้อายุมากนะ
รับตัวเองไม่ได้ แต่เด็กมันเกิดไว
ใช่คือแม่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 มันเนี่ย
<laughs> เออ
ไปมีครอบครัวตั้งแต่ยังอายุน้อย
เออคือเราไม่ได้อายุมากว่างั้น
อ่าเราไม่ได้อายุมากตอนนี้ เตรียมตัวจ่ายให้หลานสาวเลย
เอามันมันยังไม่เอา
เค้กได้แล้วหนึ่งชิ้น
เอ่อห้ามห้ามห้ามต่ำกว่าคนละหนึ่งชิ้นอ่าให้
อยากได้แบบ
อยากได้แบบนี้
อยากได้แบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวให้
มีเลย
หน้าภาพเอามาให้ เดี๋ยวให้หน้าภาพเอามาให้
เหลือแต่สีดำนะ
สีดำนั่นแหละดีไม่เลอะ
เดี๋ยวได้สีดำบอกบอกโทรบอกหน้าภาพเลย เอาเอาแบบนี้หรือว่าเอาสะพายด้วย
พี่เดียวอยากได้อะไรนะ
เออไอเราก็อยากได้ยินว่าเป็นขนมปังเลย
ก็ได้ยินว่าจะซื้อขนมปังไม่ใช่เหรอ
เออมันบอกหูฟัง
อ๋ออยากได้หูฟัง
แต่เรา ทำไมไม่มีหูเหรอเนี่ย ฟังไม่ได้เลยเนี่ยหูเนี่ย
อยากได้หูฟังไร้สายหรือมีสาย เอามีสายใช่ไหมไหนขอดูหน่อยว่าไทยไหนเอามือถือมาดูสิไทยอะไร ไทยไทยซีใช่ไหม หลานเพิ่งมาอยู่ด้วยนะคะน้องน้องเค้กเนี่ยเพิ่งมาอยู่ด้วยได้หนึ่งอาทิตย์ ก็ เป็นเด็กผู้หญิงด้วยก็อาจจะอยากมีของใช้ส่วนตัวบ้าง
ก็คือยังไม่ได้คุยกับ ยังไม่ได้คุย
ว่า
เพิ่งคุยกันวันนี้เปล่า
อ่า
ตั้งแต่เข้ามาเนี่ยยังไม่ได้คุยกัน
ยังไม่ได้เจอกันเลย
ยังไม่ได้เจอกัน
ก็เลยมานี่ก่อนเค้ก ขาดของใช้ส่วนตัวอะไรไหมเสื้อผ้าข้างนอกข้างใน เอาอะไรไหม เอาเลยนะวันนี้นะลุยเลย <laughs> อย่าให้ทำกันหนึ่งชิ้น <laughs> อู้ยข้างบนอุปกรณ์มือถือเยอะมาก ไหนชิ้นไหน
เอาเหรอ
ชิ้นที่หนึ่งของพี่เดียวเป็นหูฟัง
นี่เดียว นี่
ห้ามต่ำกว่าหนึ่งชิ้น
ที่ปลาย
ใส่เก็บดีๆทอนตังลงไปนี่
ใช่
อ้าวใครยังไม่ได้
ผมได้แล้วครับหนึ่งชิ้น
ได้เลยครับ
อะไร
ได้แล้วครับ ได้กระเป๋า
ห้ามห้ามต่ำกว่าหนึ่งชิ้นนะ
ไหนไหนเอามา
เอาผมได้แล้วครับ อยู่กับอาภาพเลยครับ หนึ่งชิ้น
อะไรไก่
กระเป๋าไงครับ
กระเป๋าตังค์เอ้ยอันนั้นยังไม่ได้ซื้อ
กระเป๋าตังค์ อันนั้นของอันนั้นของ
ผมไม่รู้ครับ เดี๋ยวขอเดินดูเรื่อยๆก่อนครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลัง
ไป
กำลังลองกระโปรงอยู่ได้ไหม
ได้อยู่ค่ะ
โอเคเอาสองตัว ไม่เอา <laughs> ชอบไหมไม่ชอบไม่เป็นไร
ใส่ได้ค่ะ
คุณตาแหวงบอกว่าขอนั่งรอแล้วกันนะคะ
มันน่าจะเอาไว้กระโปรงพื้นนั่นน่ะ
กระโปรงน่ารักเนาะไม่เอามาเนาะ ดูรัชนีค่ะช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งเครื่องครัวค่ะพ่อ
อะไรนะ
เครื่องครัว
อ๋อ
หม้อต้ม
เอาไปไว้เออก็ดีนะ ครบถ้วนเลยเท่าไหร่อ่ะไปหาที่ไหนมา
ข้างบนไง เดินมานี่เอ็มรุ่นเดินมานี่ เฮ้ยวัยรุ่นวัยรุ่นไปตรงคนนี้ไปตรงนี้ โอ้สิงโต ยี่ห้ออะไรครับ
นี่ค่ะ
รองเท้าอะครับ
Converse
Converse เหรอครับ Converse แปลว่าอะไรครับ
Converse ไม่รู้ครับ
<laughs> ทางใครทางมันครับ
ครับ ใช่ครับ
โอ้โห
Converse All Star
Converse All Star
Converse All Star
อ๋อ
ใครซื้อให้เนี่ย
อาครับ
อ่า
อาโจ้
ใจดีไหม
ใจดีครับ
<laughs>
สองชิ้นประมาณสามพันแล้วครับ
โอ้โห ขนลุกเลย
ครับ
สิงโตขนลุกเลย อ้าววัยรุ่นโอ้โหวัยรุ่น
คือระดับประธานมันต้องมันต้องมีแจ็คเก็ตหน่อยนะประธานนะ
ท่านประธานครับ
สิงโต ท่านประธานเป็นไงเห็นท่านประธานแล้วเป็นไง
ยอดครับ
เออเท่ไหม
<laughs> ดูครับ
เอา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 
โอ้โห ลูกอยากให้ใส่เท่ๆเท่จริงพ่อเท่จริง
อ่าเอาไปหนึ่งตัว เท่ตัวนี้เท่พ่อ
เดี๋ยวหน้าหนาวนี่ได้ใส่อยู่สวนเลยจ้า
เนี่ย เอาเอาตังค์ซ่อนไว้ตรงนี้ได้
อะไรนะ
ตังค์ซ่อนไว้
เอาอะไรนะ
ตังค์ครับ
เอาตังซ่อนเมีย <laughs> ดู คิดอะไรไงเอาตังซ่อนที่แขน ระดับระดับตาแหวงไม่ต้องซ่อนละจ้า
เออร่วมรายการ
นี่ก็ได้ครับ
อยากได้ตัวนี้มันมันไซส์มันไม่ได้อะลูก
ร่วมรายการ
ก็บอกให้พี่เขาหาให้
จะลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์หมดเลยเนาะ
เอาตัว
สองตัวขึ้นไป
เอาตัวนี้
เอาตัวที่อาบอกครับ
เอาไซส์ให้เขาหน่อยค่ะ
เอาสิแต่ว่าดูไซส์
น้องใส่ไซส์ประมาณ เอ็กซ์ แอล ครับ
คงไม่ถือว่าฟุ่มเฟือยเนาะพี่กำภูเนาะ
เอ่อก
เราให้ได้เราก็ให้ใช่ไหม็
มัน จะว่าฟุ่มเฟือยไหมเขาไม่ได้มีเยอะนะ เขาไม่เคยมีเสื้อผ้าแบบนี้ ลูกๆและหลานไม่เคยมีเลยนะ เนี่ย คนละตัวสองตัว
อืมคงไม่
คนละตัว
แล้วใส่ไปยันโตเลย
อันนี้เขาไม่เคยมีนะ อย่างเงี้ยเขาก็จะใส่เนี่ยเขาไม่เคยมี เมื่อเช้าเห็นเขาใส่กางเกงขาด
ใส่เกงขาดเลยเหรอเมื่อเช้า
ใช่
น้ำตาจะไหล <laughs> สงสารหลาน เป็นไง ตากำภูใจดีไหม
ใจดีมาก
ใจดีเนาะ
หลายปีที่จากบ้านมาดิ้นรนค้นหาความฝันในเมืองใหญ่ หนักเอาเบาสู้รำไปคงถึงจุดหมายปลายทางสักวัน พ่อแม่ชราเฝ้าคอยตั้งตาให้ลูกกลับบ้าน ล้มเหลวหรือถึงฟังฝันยังอ้าแขนรอลูกพ่อเสมอ ภาพความลำบากยากไรยังจำฝังใจไม่มีวันลืมเลือนคอยปลอบใจจำย้ำเตือนจะมีปีเดือน
อืม
ซื้อขนมอยู่
สตาร์ทรอเลย ยังไงคะสตาร์ทก่อนค่ะ
โอ้โหตัวเบาเลยครับ
<laughs> ตัวเบาเลยนะ
ตัวเบาเลย
แต่เป็นไงใจเป็นไงใจสุขไหม
ใจสุขครับ
สุขใจมาก
ใช่
อันนี้จริงๆใช่ไหม
ก็จริงๆนั่นแหละ
ไม่ได้แกล้งใช่ไหมไม่ได้
แกล้งคืออะไรฮะ
ไม่ได้แบบว่าเอาใจหลานจน
อ๋อไม่ได้เอาใจหรอกครับผมว่าไม่หรอกครับเขาเขา
ไม่ได้
เขาก็เกรงใจมากเลยนะและหลานเขาก็เกรงใจมากนะ
ไม่ได้อยากได้อะไรมากใช่ไหม
เขาคงอยากได้ตามประสาเด็กแต่ว่าเขาก็เกรงใจมาก แต่เราก็รู้ว่าเขาขาดเขายังไม่มี อะไรเราเติมให้เขาได้เราก็เติมให้บ้าง มันมันไม่ได้ฟุ่มเฟือยหรอกครับเพราะว่า สิ่งที่เราซื้อให้เขาวันนี้มันน่าจะเป็นชิ้นเดียวในชีวิตเขาด้วย เออที่เขาเพิ่งจะมี
ดูแลพ่อแม่แก่เฒ่าทดแทนคำข้าวที่เลี้ยงเรามา ตั้งใจ
ไงสิงโตวันนี้มีความสุขไหม มีความสุขไหมครับ
มีความสุข
มีความสุขยังไงบ้างอะมันอิ่มท้องได้ไหม ได้กินของอร่อย และได้ของที่ชอบใช่ไหม
ครับ นี่ของปู่อะ
เอามีของปู่ด้วยเหรอ
ครับ
เอาที่ลองๆนี่เอาจริงเหรอ
เอาจริง
เอ้าบ่จริงไหนเขาไปเอาให้นั่นไง
โอ้ลูกชายอยากให้ใส่
เออ
เออแล้วสิงโตได้กี่ชิ้น
สามชิ้นครับ
สามชิ้นเลย
แล้วก็สามพันกว่าด้วยครับ
แพงไหม
แพงครับ
แพงมากไหม
แต่รองเท้าคู่เดียวก็สองพันแล้วครับ
เออแพงไปมั้ยแพงเนาะ
แพง เปลืองด้วย
แต่อยากได้ไหม
เรื่องอยากได้อยากได้อยู่ครับแต่มันแพง
มันแพงโพด
ครับแล้วอาก็บอกว่าถ้าอยากได้ก็ไม่เป็นไรก็ซื้อ
อืม
จริงๆอยากได้ไหม
อยากได้
เคยได้ไหม
ไม่ ไม่เคยมีด้วยครับ
ไม่เคยมี
เพราะทีแรกก็ มันแพงก็ไม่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 อยาก
แพงอ่ะเนาะ
ไม่อยากเอา
อืม
ก็อาบอกว่าเรื่อง
มันเกรงใจนี่ก็อยากได้อยู่นี่แต่ว่ามันไม่มี
เกรงใจเหรอลูกเกรงใจใช่ไหม
เกรงใจทำไมลูกก็บอกแล้วว่าให้
<laughs> ยังยังไม่คุ้น
หนูยังอยู่
แต่ว่ามัน มันก็เกรงใจกันหมดทุกคนแหละเนาะ
มา
ถ้ามาไม่ไม่กล้า
อืมไม่ค่อยกล้า
ไม่กล้าเอา
ค่ะ
อย่างพวกไอ้เพชรอย่างพวกนี้แต่ถ้ามันซื้อเองมันซื้อนะ ไอ้เพชรก็ซื้อ
แต่ไม่ซื้อของแพงหรอกแต่ซื้อเอาจำนวนเยอะ
ๆเออผ้าห่มนวมผ้าอะไรนวม
อืม
โอ้โหซื้อมาทีละสองผืนสามผืน
ๆซื้อมาใช้ไงของมันต้องใช้
อืม
ชีวิตน้อยๆของข้าไม่ปรารถนา ไปมากกว่านี้ ชีวิตในน้อยของข้า
ไม่ปรารถนา ไปมากกว่านี้